สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มื้อนี้มาพ้อกับน้องแก้มใสใส เกษตรตัวน้อยเดินตามฮอยพ่อนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดซับสไครบ์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจแก้มด้วยนะคะ แล้วชมเลยค่ะ มื้อนี้น้องแก้มก็สิพาพี่ๆ ทุกคนมาจับลูกหมูรุ่น 3 กิโล 5 อีกเช่นเคยนะคะ แต่ว่าหมูคอกนี้นะคะ เป็นหมูป่านะคะ เพิ่นแบบทั้งฮ้ายทั้งดุเลยนะคะ เฮาสิจับแหน่ก็บ่ได้นะคะ สิแล่นใส่เฮาอย่างเดียวเลยนะคะพี่คะ ถือว่าคอกนี้ก็เป็นโจทย์ที่จับยากแฮงนะคะ เฮามาเบิ่งแม่หมูหวงลูกกันค่ะว่าเพิ่นจะเฮ็ดจั่งใดนะคะ ตอนนี้เฮาจะจับนะคะ นี่ก็มีไม้มาอ้อมไว้นะคะ ตอนนี้เฮาก็จับลูกหมูได้จนแล้วแล้วนะคะ
ตอนนี้เฮาก็จับหมูคอกแรกเป็นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะพี่ๆ คะ เฮาก็จะไปเบิ่งหมูอีกอยู่ที่คอกที่สองนะคะ ตอนนี้แม่น้องแก้มก็กำลังมัดเชือกอยู่นะคะ เฮาก็สิไปเบิ่งว่าคอกที่สองเฮาสิได้จักโตนะคะ ตอนนี้เฮาก็มาถึงคอกที่สองแล้วนะคะพี่ๆ คะ แต่ว่าบังเอิญเฮามาฮอดคอกนี้แล้ว น้องแก้มบ่ได้จับนะคะ เพราะว่าลูกหมูมีลักษณะใหญ่เกินที่น้องแก้มกำหนดไว้นะคะ น้องแก้มจะจับอยู่ที่รุ่น 3 กิโล 5 ฮอด 5 โลนะคะพี่ๆ คะ แต่ว่ารุ่นนี้น้ำหนักเกินแล้วนะคะ เฮาก็จะบ่ได้จับนะคะ แต่ว่าน้องแก้มก็จะเบิ่งพ่อค้าทางเขมรให้นะคะ ว่าเพิ่นจะรับบ่นะคะ ก็ถือว่ามื้อนี้ที่น้องแก้มมาจับหมู เฮาก็ได้หมูแค่คอกแรกนะคะ คอกที่สองก็คือน้องหมูใหญ่เกินนะคะ ในคลิปนี้น้องแก้มก็ขอขอบคุณพี่ๆ ทุกคนนะคะ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจน้องแก้มในมื้อนี้นะคะ เฮาก็มาเบิ่งมารับชมนำกันนะคะ น้องแก้มก็ขอฝากเพจแก้มใสใสเกษตรตัวน้อย การเลี้ยงหมูป่าเลี้ยงหมูดำด้วยนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจนำกันเด้อจ้า